สวัสดีครับ พบกับผม Toze Channel กับรายการ Thailand Max เที่ยวสุดขีด ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดปริวาสครับ เป็น วัดที่มีความแตกต่างและแหวกแนวจากวัดอื่นๆที่เท่าที่ผมเคยเจอมาวัดหนึ่งเลยทีเดียวนะในประเทศไทยเนี่ย นะครับ ใช่ แล้วก็ต้องเข้าด้านในครับ ไม่เข้าไม่ได้ มันมาไม่ถึงยังไงไม่รู้ทำไมเข้า <coughs> สวยมากๆ ทรงด้านนี้เหมือน ถ้าเราไม่ผิดนะได้เป็นตัวมอม ที่เหมือนทางล้านนาเขามี ใช่ครับ สวยงามมากๆ เหมือนกับจะมีรูปภาพของ บุคคลท่านต่างๆนะ เยอะแยะมากมายเลย นะครับ รวมถึงด้านบนนี่ก็สวยมากๆ จะเป็นโซนแบบสีน้ำเงิน นะครับ ผมบอกเลยว่าไม่ธรรมดาจริงๆนะครับ การตกแต่งการออกแบบเขานี่ไม่ธรรมดา นะครับ แล้วก็ด้านนี้ sorry <laughs> sorry ด้านนี้ก็จะมี เขาเรียกว่า โหแบบ องค์ประกอบนี่หลากหลาย กันเลยทีเดียว นะครับ <coughs> โอ้โห ใช่ ขลังจริง อภินิหารจริงครับ ศักดิ์สิทธิ์จริงๆ ไม่ธรรมดา นะตกแต่งได้แบบ โอ้โห มีรูปอย่างนี้ด้วยเหรอครับเนี่ย ไม่ธรรมดา มีสอหอด้วยนะครับ โอ้โห แล้วก็มีกัปตันอเมริกาด้วยครับ <laughs> ใช่ครับ ใช่ จะมีแบบ กิมมิคเล็กๆน้อยๆซ่อนอยู่ รวมถึงลูฟี่ด้วย วันพีซอะไรอย่างนี้นะครับ โอ้โห ด้านนี้ก็สวยครับ ใช่ แล้วก็มีป๊อปอายด้วยครับ ตะดะตะดะตะแรตะดะตะแรตะแดตะดะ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 ตะ โอ้วันนี้ไม่แน่ใจว่าตัวอะไร โอ้โห แล้วก็มีตรงคล้ายๆผู้เฒ่าเต่า อือหือ ใช่ แล้วก็มีซูเปอร์แมนครับ โอ้โห เดินรอบขนาดนี้ นะครับผมต้องที่นี่เลยครับวัดปริวาส มีอะไรอีกไหมเห็นบอกว่ามีเบ็คแฮมเหรอจริงเหรอ ผมลองหาดูอีกรอบหนึ่ง ว่าซ่อนอยู่ตรงไหน แต่ว่าอันนี้คือแบบ ฝรั่งฝรั่งหมด ใช่ครับใช่ ไม่ธรรมดา โอ้โหนี่เป็นแบบเหมือนนกอินทรีกับสิงโตเลยนะ โอ้โหไม่ธรรมดา ผมว่าต้องเดินเข้ามาลึกๆหน่อยอาจจะเห็นก็ได้ โอ้โหแต่ถ้าตรงนั้นน่ะเหมือนไอน์สไตน์มาก เนี่ยครับไอน์สไตน์แน่ๆมันแบบโอ้โหแบบหลายหลายท่านมากๆนะ โอ้แต่เบ็คแฮมไม่น่ามี <laughs> สภาพ โอเค ได้ นี่ผมเดินดูรอบแล้วนะ ถือว่าหาให้ใกล้เคียงสุดคือไอน์สไตน์แล้วกันนะ sorry <coughs> sorry ได้นมจู <coughs> โทษครับ <coughs> โอเค จะทำอะไรเพิ่มเติมอีกไหมครับ <coughs> คร่าวๆประมาณนี้แหละ แต่สวยมาก ผมบอกเลยว่าสวยมาก นะ ใครไม่เคยมาลองแวะมาที่นี่ดูนะครับ โอ้โห มีด้านบนมีเทพมีอะไรอย่างนี้ด้วยนะ โอ้ไม่ธรรมดา เขาเรียกว่ากิมมิคที่นี่เยอะมากๆนะครับผม ยังไงก็อย่าลืมแวะมาเที่ยวชมกันได้นะครับ ที่วัดปริวาส นะครับผม เขตยานนาวากรุงเทพมหานครนี้เอง นะครับ แล้วไว้พบกันใหม่โอกาสหน้า สำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วขอลาไปก่อน สวัสดีครับ Talent Max เที่ยวสุดขีด